ช่วงโควิด สิบเก้า ซื้อข้าวแพงกว่าหุงกินเอง ง่ายนิดเดียว กะละมังข้าว แล้วก็เอาข้าวสารซาวกับน้ำ ต้มให้เดือด พอเดือดเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็เทฟองออก เม็ดบานแล้วก็เทฟองออก
ชีวิตชาวนา
มันก็ลำบากเนาะ จะพูดยังไงอะ
อ๋อ นี่ใกล้จะเอาขึ้นแล้วเหรอ
เพราะว่าจะเอาขึ้นแล้ว
อ่ะ เอามาทางไหน
เราจะเอาน้ำออก
หุงข้าวกับเตาแก๊ส เทน้ำออก แล้วเดี๋ยวเราก็จะดงข้าว ช่วงนี้ข้าวที่เราเทออกไปอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเราก็เทกลับเข้ามาในกะละมังต่อ
ไม่ไหว มันเยอะ
เดี๋ยวเราก็ปิดฝา ปิดฝาแล้วเราก็รอสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวเราเปิดขึ้นมา ก็เป็นข้าวสุกเรียบร้อย กินได้
สุกแล้วค่ะ
โอ้ สุกมันสุกทั่วเหรอ
ทั่วค่ะ
โอ้ ง่ายมาก
สุกแล้ว ไม่
จุดนั้นประหยัด พอมาจุดนี้เสร็จก็ขนมปังสองชิ้น สองชิ้น ชิ้นละสิบห้าบาท ก็สามสิบบาท กินต่างกันเลยค่ะ เรามาถึงแล้วเอกมัย แต่เรานัดพบกันที่อโศก เดี๋ยวเราจะต้องต่อรถไปที่อโศก เป็น บี ที เอส ค่ะ นี่ค่ะ กำลังจะขึ้น บี ที เอส นะคะ ไปลงสถานีอโศก ยี่สิบหก บาท นัดกันที่เทอร์มินอล ที่นี่ก็แป๊กแปลก ร้านอาหารก็หรูหรา ราคาถูกมากเลยค่ะ สุกี้ สามสิบสาม บาทเอง ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เรากินที่เซ็นทรัลระยองที่มาออกบูธ หกสิบ บาท แต่ที่นี่ ยี่สิบแปด บาทเองค่ะ ถูกมากๆเลย ถ้ามาอโศกแวะมากินที่นี่ได้นะคะ ไม่แพงอย่างที่คิด รู้จักใช้เงินก็จะเหลือเงินเยอะ